สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิปของอาจารย์นี้นะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคนนะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคน ชะตาฟ้า เมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับ เราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับ หรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราเราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียรมุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลกสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับ ก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับ คือดูว่ามุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ หรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับ ปีนี้อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่าปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ แอดไซน์ ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ อ่าวันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับ ที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึ้งที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประทางของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร เรามาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแปลนบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ ทางเข้า ทางเข้านะครับ มีบันไดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นขั้นขี้นะครับ ถือว่าดีนะครับ บริเวณประตูนะครับ พื้นที่ตรงบริเวณประตูทางเข้าครับ ควรที่จะมีสเปซนะครับ มากกว่านี้นะครับ เพื่อเป็น เป็นการกักเก็บพลังของลานเหม่งตึงนะครับ ก่อนที่กระแสจะไหลเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ เรา เราอาจจะเพิ่มพื้นที่ บริเวณเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ให้มีลานเหม่งตึง บริเวณหน้าประตูนะครับ เพื่อกักเก็บกระแสชี่โชคลาภนะครับ ก่อนไหลเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ ที่ควรปรับแก้ไขนะครับ พอเดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอกำแพง ถือว่าดีนะครับ อาจจะตั้งเป็นจุดประธานของบ้านก็ได้นะครับ เช่น ตั้งตีจู้หรือรูปภาพมงคลต่างๆนะครับ เราไปทางซ้ายก่อนนะครับ มาดูห้องนอนนะครับ ห้องนอนสองหัวเตียงอาจจะอยู่ฝั่งนี้ได้นะครับ ห้องนอนสองถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอนหนึ่งนะครับ อันนี้หัวเตียงนะครับ ห้องนอนหนึ่งมีการแยกโซนห้องน้ำนะครับ ถือว่าดีนะครับ ห้องนอนหนึ่งถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอนสามนะครับ ห้องนอนสามจะอยู่บริเวณตำแหน่งของจุดประธานบ้านนะครับ มีพื้นที่ของห้อง สามจุดห้า เมตรนะครับ ถ้าทำหน้าต่างนะครับ ควรจะทำหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ สองฝั่งนี้ บริเวณตรงนี้ควรที่เป็นผนังทึบนะครับ จุดนี้ควรระวังนะครับ ตำแหน่งประธานบ้าน ต่อมาห้องโถง ห้องโถงก็ถือว่าโอเค ห้องนอนสามก็โอเคนะครับ เดินมาเป็นบานเลื่อน ห้องครัวเป็นบานเลื่อน ตำแหน่งนี้เป็นผนังทึบ เป็นบานเลื่อน เคาน์เตอร์เป็นตัว แอล มีห้องน้ำในตัว ถ้าเป็นไปได้นะครับ ตำแหน่งเตาไฟควรจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นซิงค์น้ำได้นะครับ ซิงค์ล้างจานนะครับถ้าให้ดีนะครับ ห้องน้ำอาจจะแบ่งโซนนะครับ สมมุตินะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงห้องน้ำปะทะห้องครัวนะครับ เราก็ทำทางเดินใหม่นะครับ ห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับ ที่ควรระวังในการแก้ไขนะครับ ห้องครัวถือว่าโอเคนะครับ ประตูหลังบ้าน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็แปลนบ้านหลังนี้นะครับ ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ มีการโฟลว์ของกระแสชี่มงคลที่ดีนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องหนึ่ง ลานเหม่งตึงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีก่อนนะครับ หนึ่งก็คือบริเวณลานเหม่งตึงนะครับ ควรจะเป็นลานโล่งนะครับ เพื่อเก็บกักกระแสชี่โชคลาภก่อนไหลเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ ส่วนที่สอง ก็คือห้องน้ำนะครับ ควรปรับทางเดินใหม่นะครับ เพราะว่าประตูห้องน้ำ อยู่ในห้องครัวนะครับ ควรแยกโซนให้ชัดเจนนะครับ สามเพิ่มเติมนะครับ ตำแหน่งที่สาม ระวังเรื่องตำแหน่งประธานบ้านนะครับ ควรเป็นผนังทึบ ผนังทึบ ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แปลนบ้านหลังนี้นะครับ ถือว่าภาพรวมถือว่าดีนะครับ แปลนบ้านหลังนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์นะครับ หรือท่านใดอยากจะปรึกษาตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ก็ทัก ไลน์ ไอ ดี อาจารย์มาได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ S I L O G O แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาปรึกษาเบื้องต้นกันได้นะครับ หรือถ้าท่านใดอยากจะ ตรวจแปลนบ้านนะครับ ออนไลน์ แบบผูกดวงชะตาของสมาชิกคนในครอบครัวนะครับว่า แต่ละท่านควรนอนห้องไหนดีนะครับ ทิศทาง เตียงหันไปทางไหนดีนะครับ ก็ เข้ามาปรึกษาได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ ก็มีค่าบริการค่าครูนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ สวัสดีครับ